เนี่ยเกมนี้สนุกมากเลยอ่ะพี่จีน อันนี้โหมดอะไรอ่ะพี่จีนโคตรสนุกเลยอ่ะคือชอบอ่ะ
อืมฮึ
เด็กๆเด็กๆ
อะไรครับพ่อ
เด็กๆวันนี้พ่อมีเรื่องจะสั่งบอก
อะไรคะพ่อ
ตอนวันนี้พ่อต้องไป กับแม่เดี๋ยวพ่อต้องไปกับแม่ที่ธุระใหญ่เนาะ น่าจะกลับมาพรุ่งนี้เลยแหละใช้เวลานานเพราะงั้นก็เด็กๆก็เฝ้าบ้านกันไปด้วยนะอ๋อแล้วก็ดูน้องด้วยนะด้านบนอ่ะนี่ไม่ใช่ดิด้านล่าง นั่นแหละแล้วก็ดูน้องด้วย เพราะว่าตอนนี้น้องยังเป็นเด็กทารกอยู่
โอเค
ถ้ากลับบ้านมาแล้วรกนะโดนแน่ไปละบ๊ายบายเล่นกันเลยจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้ไปไหนของ พี่เดี๋ยวหนูไปดูน้องก่อนเนาะ
โอเค เอาไปทำกับข้าวดีกว่า
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ พี่จีนหนูมาแล้ว
เอามาเลยเหรอมานี่ ไปกินข้าวเร็ว
เดี๋ยวเอาน้องวาง
เออเดินออกมา มีพัสดุมาส่งจ้า
หนึ่งสองสาม มีพัสดุมาส่งด้วยเราไปดูข้างนอกดีกว่า สวัสดีค่ะ เออพัสดุอะไรอะคะ
อันนี้เป็นของกินค่ะอันนี้เป็นของกิน
ของกินว้าวน่ากินอ่ะ ขอได้ไหมคะอุ้ยอันนี้ให้ฟรีเลยเหรอ
ให้เลยค่ะเพราะว่าแม่ของคุณจ่ายแล้วค่ะ
อ๋อค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะเอามาเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
สวัสดีจ้ะลูกเออแม่โทรมาน่ะเพราะว่าแม่เป็นห่วงคือว่าพอดีอ่ะตอนเนี้ยมันมีข่าวหนักมากมันมีใครไม่รู้อ่ะเอาพัสดุมาส่งตามบ้านต่างๆพัสดุนั้นบอกว่าเป็นของกินแต่ว่าหากใครได้กินอ่ะแล้วแกะไปกินอ่ะคนนั้นน่ะมันจะเป็นอะของมนต์ดำนะลูกเออลูกก็ระวังด้วยนะถ้ามีใครส่งของมาเนี่ยก็อย่าไปรับหรือว่าอย่าไปทำอะไรนะ ก็ปล่อยให้เขาออกไปนะ
ค่ะ ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
กินเลยดีกว่า มันคืออะไรวะ กินหน่อยดีกว่า
ใครมาใครมันจะโง่ไปหลักวะ อาลิจึงนาสกุลิตะตึงตัว อ้าวพระเจ้า เดี๋ยวต้องโทรไปหาตำรวจ